หน้าตลาดเด้อจ้ามื้อนี้เบิ่งหน้าตลาด เบิ่งรถหน้าตลาดเด้อมื้อนี้ หน้าตลาดคนหน้าตลาด หน้าตลาดคนหลาย นี่มาขายลอตเตอรี่อยู่หน้าโลตัสเด้อจ้ะ ขายอยู่หน้าโลตัสนี่แหละ เบิ่งรถนะเบิ่งรถ หลาย รถเหลือง รถขาว โอ้ โอ้โห เพิ่นไปเบิดแล้วเพิ่นทางนั้นขายหมาก มอเตอร์สองมอเตอร์ไซค์ ตลาดคนหลายอยู่แต่บ่ค่อยได้มาซื้อของ แต่รถมีแต่รถมีแต่คนย่าง รถมีแต่คนเดิน พ่อค้าพ่อค้าขนม รางวัลเด้อจ้าเด้อดูรางวัลเด้อ รถ รถรถรถ นี่เลยจ้าหน้าตลาดเลยจ้าคนย่างไปย่างมาหาซื้อของ ไปกินไปใช้ อารมณ์ บ่ว่าสิถ่ายคลิปตัวใดน้อถ่ายหน้าตลาดถ่ายรถถ่ายเรือให้เบิ่ง อืมอืม หน้าตลาดโลตัส โอ้พุ่นยังไกลทางไปอำเภอ มีแม่ค้าพ่อค้าฝั่งพุ่นก็หลายหลาย รางวัลเด้อจ้าเด้อดูรางวัลจ้า รางวัลจ้ารางวัล คนย่างไกลไปไกลมาเนาะจ้ะเนาะ มีแต่รถแล่น คนลงซื้อของแทบบ่มี อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้ย่ามาภูผาแหน่เด้อจ้า จะได้เบิ่งคลิปใหม่ใหม่ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า